วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเขียน บทที่ห้านะฮะซึ่งเป็นบทสรุป อภิปรายผลและก็ข้อเสนอแนะนะครับ โครงสร้างของการเขียนบทที่ห้านั้นก็จะประกอบไปด้วย สามส่วนหลักๆนะคือสรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ แต่ว่าในช่วงเบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะให้เราใส่ตัววัตถุประสงค์การวิจัยไปด้วยนะเพราะว่า มันจะเป็นการเน้นย้ำว่า งานวิจัยชิ้นนี้ได้ทำตอบโจทย์ คำถามวิจัยและก็วัตถุประสงค์การวิจัยได้ครบถ้วนทุกข้อนะครับ แล้วก็เขียนวัตถุประสงค์การวิจัยขึ้นต้นก่อนนะตั้งแต่หัวข้อแรก ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย สมมติว่าเรามีวัตถุประสงค์อยู่สามข้อเราก็เขียนว่าข้อที่หนึ่งอะไรบ้างสอง สามอะไรบ้าง ซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยนั้นเรามีอยู่แล้วนะตั้งแต่บทที่หนึ่งอยู่แล้วแล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าใครมีสองข้อก็เขียนสองข้อใครมีสามข้อก็เขียนสามข้อนะครับ ต่อมาก็จะพูดถึง การสรุปผล การสรุปผลเนี่ยเราก็จะอ้างอิงตัววัตถุประสงค์การวิจัยนะสมมติว่าวัตถุประสงค์การวิจัยมีสามข้อ การสรุปผลก็จะมีทั้งหมดสามข้อเช่นเดียวกัน โดยดูตาม วัตถุประสงค์ว่า เราต้องการศึกษาเพื่ออะไรข้อที่หนึ่งนะแล้วก็เราได้ผล การศึกษานะในลักษณะของการสรุปย่อๆเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะเราก็ list ไป ในบทที่ห้านั้นเป็นบทที่เราจะต้องไม่ใส่รายละเอียดนะครับเพราะว่า รายละเอียดของผลการศึกษานั้นเราไปอยู่ในบทที่สี่เรียบร้อยแล้วนะคือผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราก็สรุปจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมาใส่ การใส่นี่ก็คือดูวัตถุประสงค์ให้ตรงกันนะครับว่า มันได้ผลว่ายังไงบ้างนะ วัตถุประสงค์มีสามข้อสรุปผลผลก็มีสามข้อด้วยกัน ส่วนการอภิปรายผลนะครับการอภิปรายผลนั้นก็จะ เชื่อมโยงกับการสรุปผลและ การมีวัตถุประสงค์การวิจัยเหมือนกันนะก็จะมีสามข้อเหมือนกันนะครับ แล้วความต่างล่ะการสรุปผลกับการอภิปรายผลนั้นต่างกันยังไงบ้างนะครับ การสรุปผลนั้น จะพูดเฉพาะเนื้อหาเนื้อหาที่ ผลการวิจัย เกิดขึ้นนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับส่วนการอภิปรายผลนั้นตัวนักวิจัยเองเนี่ยสามารถที่จะใช้ ความคิดหรือการวิเคราะห์ของตัวเองในการตีความผลการวิจัยเพิ่มเติมนะ หรืออธิบายผลเพิ่มเติมจากผลสรุปได้ และรวมถึงการได้นำ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในบทที่สองถ้าเราจำได้นะครับที่เราทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย เอามาใช้ดูนะฮะหรือเปรียบเทียบกับผลการศึกษาของเราด้วยว่า มันสอดคล้อง หรือไม่สอดคล้องกับงานวิจัยของเราอย่างไรบ้างนะครับ อาจจะมีแบบว่าการ ผลการศึกษาที่คล้ายกับของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็เขียนว่าสอดคล้องกับงานวิจัยของ แล้วก็อ้างอิงนะครับ นะสอดคล้องยังไงนะแล้วก็สามารถที่อธิบายเพิ่มเติมนะ ก็คือเขียนเป็น ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่สามที่สอดคล้องกับสรุปผลนะครับนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือเรื่องข้อเสนอแนะ นะครับ ข้อเสนอแนะนั้นก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือเป็นข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป กับอันที่สองคือข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายนะ เอ่อข้อเสนอแนะ ในงานวิจัยครั้งต่อไปนั้นเราอาจจะแบ่งเป็นการระบุถึงข้อจำกัดของงานวิจัยชิ้นนี้ที่เรากำลังทำว่า มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอหรือการเข้าถึงข้อมูลที่ ไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถเขียนลงไปในนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะว่าถ้ามันมีข้อจำกัดเหล่านี้แล้ว ครั้งต่อไปเราควรจะเตรียมการหรือว่าขยายผลการวิจัยในครั้งนี้ในประเด็นหรือในเรื่องหรือในพื้นที่อื่นๆอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เขียนลงไปนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายคืออะไรนะครับก็คือ ข้อเสนอแนะที่ พอเราได้ผลการวิจัยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปนำเสนอ ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะฮะในเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็น การปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะอบตเทศบาลอบจหรือว่าระดับรัฐบาลขนาดใหญ่ก็ได้ในผลการวิจัยว่า เราได้ผลมาอย่างนี้แล้วก็ถ้าทำแบบนี้ มันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ ข้อเสนอเชิงนโยบายอาจจะเขียนเป็นข้อๆก็ได้นะฮะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ได้นะฮะ หรือบางทีเราอาจจะ เอาข้อเสนอแนะที่อยู่ในแบบสอบถามนะฮะซึ่งในส่วนที่สามเนี่ยอาจจะเป็น ข้อเสนอแนะจากคนในพื้นที่นะอยากจะเสนอแนะเชิงนโยบายในด้านต่างๆเราอาจจะรวบรวมออกมา แล้วสรุปออกมาเป็นข้อๆแล้วก็เขียนลงไปในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของ การเขียน ในบทที่ห้านะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นวิทยานิพนธ์ฉบับนี้นะครับก็ บทที่ห้าบทสรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ เริ่มต้นก็คือพูดถึงว่างานวิจัยนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะศึกษาเรื่องอะไร นะครับองค์ประกอบของบทนี้มีอะไรบ้างนะมีความมุ่งหมายการวิจัยมีสรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ ความมุ่งหมายของงานวิจัยมีกี่ข้อนะแล้วก็ไล่เรียงเลยอันนี้เราไม่ต้องเขียนใหม่นะครับเราสามารถที่จะไปเอาตั้งแต่บทที่หนึ่งที่เราเขียนเอาไว้นะครับว่า มี ผลการมีวัตถุประสงค์การวิจัยมีกี่ข้อเอาก็เอามาใส่เลยนะครับ อย่างงานชิ้นนี้มีหลายข้อเลยมีตั้งหกข้อนะครับ ทีนี้มาดูสรุปผลนะครับสรุปผลนะงานวิจัยนี้เป็นการวิจัยเชิงปริมาณนะครับเป็นการแจกแบบสอบถามเพราะฉะนั้นก็ ก็ไล่เรียงผลจากการศึกษาเรามานะครับว่า แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเอาให้มันสอดคล้องกับตัว ความมุ่งหมายนะครับ ให้ตอบโจทย์ทุกข้อนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตอบโจทย์ทุกข้อเนี่ยมันทำให้งานวิจัยเราไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะถือว่าเราตั้งวัตถุประสงค์แล้วเราไม่สามารถตอบครบคำตอบนะฮะ ก็สรุปสั้นๆนะครับ เราจะเห็นว่าการเขียนของเขาเนี่ยจะไม่อธิบายในเชิงรายละเอียดหรือลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็คือสรุปประเด็นที่สำคัญสำคัญลงมาในนั้น เพราะว่ารายละเอียดนั้นก็จะไปอยู่ในบทที่สี่ บทวิเคราะห์ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีตาลงตารางนะครับ หรือว่าตัวสถิติที่มันสลับซับซ้อนเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ คือพยายามสรุปผลที่ทำให้คนทั่วๆไปสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้นั่นเองนะฮะ ก็เรียงลำดับตามข้อไปนะฮะ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการอภิปรายผลนะครับ การอภิปรายผลนั้นก็จะสอดคล้องกับ สรุปเหมือนกันนะฮะว่า สรุปผลนั้น มีกี่ข้อนะครับ การอภิปรายผลก็มีจำนวนข้อ ตามนั้นเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ มีประเด็นเกี่ยวข้องกับ สอดคล้องกับงานวิจัยของใคร หรือไม่สอดคล้องกับงานวิจัยของใครอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขียนลงไปตามไปด้วยนะครับ เรามาดู ตัวอย่างฉบับเต็มนิดหนึ่งนะฮะ นะครับ ว่าวิธีการเขียนงานการอภิปรายผลนั้น มีวิธีการเขียนอย่างไรนะครับ นะฮะ เรามาดูการเขียนการอภิปรายผลนะฮะ นะครับก็วิธีการเขียนการอภิปรายผลนั้นก็จะคล้ายๆกับการเขียน สรุปผลเช่นเดียวกันก็คือเรียงลำดับเป็นข้อเป็นข้อไปนะฮะอย่างเช่นเนี่ยเริ่มจากการตั้งหัวข้อว่าอภิปรายผลงานวิจัยเรื่องนะครับสามารถอภิปรายได้ได้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงประเด็นที่เราต้องการอภิปรายก่อนก็คือสอดคล้องกับตัวสรุปผลนั่นเองนะ นะ ก็คือผู้บริหาร ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มีความเห็นด้วยยังไงอะไรครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่อยู่ในส่วนอภิปรายคือ สอดคล้องกับงานวิจัยของใครนะครับนะที่ได้ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วสอดคล้องอย่างไรนะครับอาอาจจะเอามา สองสาม งานก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับ สอดคล้องกับงานวิจัยของคนนี้นะครับ พบว่ายังไงบ้างนะครับ แต่เราสามารถที่จะเขียนในเชิงอ่าอ่า negative ได้ไหมก็คือไม่สอดคล้องได้ไหมนะคำตอบคือได้นะครับได้ ก็คือทำหัวข้อเรื่องเดียวกัน แต่ผลการวิจัยของเรานั้นมันไม่ มันไม่อ่าเหมือนกับงานวิจัยของคนอื่น นั่นก็คือแสดงว่าเราได้ได้ผลการศึกษาที่มันเป็นสิ่งใหม่ละนะหรือว่ามัน มันแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็เขียนว่าไม่สอดคล้องกับงานวิจัยของคนนี้ ไม่สอดคล้องอย่างไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถเขียนอภิปรายได้นะฮะ หรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ สอดคล้องงานวิจัยของเนี่ยนะครับ ก็ใส่อ้างอิงเหมือนที่เราเขียนใน บทที่สองนะครับ การ เขียนรีวิว literature หรือการทบทวนวรรณกรรมนั่นเองว่าสอดคล้องกับงานวิจัยชิ้นนี้อย่างไรนะฮะ ต่อมาคือประเด็นที่สองเช่นเดียวกันก็ตั้งประเด็นขึ้นมาก่อนนะฮะว่าเราจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ สอดคล้องกับงานวิจัยของคนนี้นะครับสอดคล้องอย่างไรเนี่ยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สอดคล้องกับงานวิจัยของคนนี้นะฮะสอดคล้องอย่างไรบ้างนะครับ นะครับก็ประเด็นที่สาม สี่ ห้าเป็น ไปเรื่อยๆนะฮะจนครบนะจนครบประเด็นที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเขียนข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้นะ ก็มีอะไรบ้างก็เขียนเป็นข้อเป็นข้อนะครับ นะครับ แต่ว่าในงานของอาจารย์อาจารย์ก็จะเสนอให้พวกเรานั้นเขียนข้อเสนอแนะ สำหรับการวิจัย ครั้งต่อไปซึ่งมีข้อจำกัดระบุถึงข้อจำกัดงานงานวิจัยของเราด้วยนะครับแล้วข้อเสนอแนะงานวิจัยครั้งต่อไปควรจะทำอะไรบ้างนะฮะเขียนเป็นข้อ ข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายนะเอาไปใช้ยังไงนะครับ ก็จะทำให้งานวิจัยเรานี่มีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเขียน ในบทที่ห้านะครับ เป็นบทสรุปผลนะครับ